สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 15-31 พฤษภาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝาก สำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวราศีกันย์แล้วก็ลัคนากันย์กันก่อนโดยจะมีดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกันย์และก็ลัคนากันย์นะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลข 4 ได้โคจรไปอยู่ในราศีภพเรือน มรณะนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวพุธเนี่ยนะครับเป็นดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนมรณะในช่วงประมาณวันที่ 15 ถึง 25 นะครับพฤษภาคมประมาณ 10 วันแรกอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำอะไรต่างๆอาจจะมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะครับอาจจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงเนาะแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการ มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ในเรื่องของการที่เราอาจจะทำอะไรนั้นต้องผิดมามีการผิดพลาดเกิดขึ้นก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับส่วนดาวพุธเนี่ยโคจรในภพเรือนมรณะเนี่ยบางคนอาจจะมีการเดินทางนะครับไม่ค่อยอยู่กับที่มีการเดินทางไกลมรณะแปลว่าถิ่นแดนไกลอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันหลังจากนั้นนะครับดาวพุธเนี่ยจะเลื่อนนะครับไปอยู่ในราศีพฤษภเป็นภพเรือนสุภะนั่นเองในช่วงประมาณวันที่ 25 นะครับพฤษภาคม การที่ดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนสุภะก็จะทำให้ตัวคุณเองนั้นมีในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงนะครับมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนส่งเสริมในทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าในช่วงแรกต่อให้ดาวพุธกับดาว ศุกร์นะครับโคจรร่วมกันอยู่ในภพเรือนมรณะเนี่ยแปลว่าชาวกันเนี่ยมักจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลเดินทางใช่ไหมครับบางคนอาจจะได้ สิ่งที่มันเป็นการเปิดประสบการณ์สิ่งใหม่ๆหรือการสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งที่จะพัฒนาตัวเองและเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในช่วงหลัง 25 นะครับพฤษภาคมคุณก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณมากขึ้นนั่นเองทีนี้เราไปตามกันต่อนะครับในเรื่องของการเงินการเงินคือราศีตุลของด้วยดาวศุกร์เลข 6 ได้โคจรไปร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวนะครับอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 21 นะครับพฤษภาคม อยู่ในราศีภพเรือนมรณะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับดาวศุกร์เนี่ยจะเลื่อนไปที่ราศีพฤษภเป็นตำแหน่งเกษตรบดีคือความมั่นคงมีการต่อยอดมีการพัฒนาดีขึ้นในช่วงแรกนะครับประมาณช่วงวันที่15ถึงวันที่21พฤษภาคมเนี่ยนะดาวการเงินตกในภพเรือนมรณะแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีรายจ่ายนะครับในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆอาจจะมีตรงนั้นเกิดขึ้นได้นะครับแต่บางคนอาจจะได้ดีกับในเรื่องของการเสียหายการสูญเสียบางคนอาจจะได้ลักษณะของการมี เงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันนะครับหรือว่าในเรื่องของเงินเวนคืนนะครับเงินชดใช้นะครับในเรื่องของประกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะชดเชยนะครับแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยอยู่กับดาวพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำก็เลยทำให้คุณนั้นมีความสำเร็จได้ด้วยนะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะดาวศุกร์เนี่ยตกในเรือนมรณะเนี่ยนะครับแปลว่าชาวกันลัคนากันเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลนะครับประสบความสำเร็จในต่างประเทศหรือในต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ดาวศุกร์ก็จะเลื่อนไปที่วันที่ 21 ใช่ไหมครับก็จะได้เกิดความมั่นคงที่ดีมากขึ้นเงินก็จะเสถียรมากขึ้นรายจ่ายก็จะค่อยๆลดลงนะครับก็จะทำให้สถานะทางการเงินกลับมามีความมั่นคงและเข้มแข็งมากขึ้นมีการเติบโตการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยแหละนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์นั้นร่วมกลุ่มกับดาวอีกประมาณ รวมแล้วทั้งหมด5ดวงนะครับ1 2 3 4 5 เยอะมากๆเลยนะครับดาวชุมนุมกันอยู่ในเรือนสุภะเรือนแห่งความสำเร็จนะมันมีโอกาสที่ชาวกันจะรุ่งพุ่งแรงนะครับปังไม่หยุดเนาะประมาณนี้เลยนะแล้วดาว ประจำตัวก็จะเข้ามาร่วมด้วยเลยทำให้ทุกอย่างนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น transformation ไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จแบบ ปังปังปังแล้วก็ทวีคูณเลยทีเดียวนะครับดี ค่อนข้างดีต่อชาวกันลัคนากันมากๆเนาะ ทีนี้เราไปตามติดกันต่อนะครับในเรื่องของการงานกันบ้างการงานก็คือดาวพุธนั่นแหละนะครับราศีเมถุนคือดาวแห่งการงานโคจรไปตกในเรือนมรณะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแต่ดาวการงานร่วมกลุ่มกับดาวความสำเร็จแปลว่าชาวกันลัคนากันก็จะได้ลักษณะของการเป็นดาวคู่ธาตุน้ำด้วยก็เลยทำให้ชาวกันนั้นมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในต่างถิ่นแดนไกลนะครับหรือมักจะได้ดีจากแทนที่คนอื่น นะแล้วก็ เขาเรียกอะไรล่ะเหมือนกับความสำเร็จจะอยู่นะครับในถิ่นแดนไกลแบบนี้เป็นต้นมันก็จะมีโอกาสดีๆได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นคือถ้าชาวกันลัคนากันเนี่ย ถ้าคุณทำงานอยู่บ้านเกิดนะครับอาจจะมีการเติบโตการพัฒนาที่น้อยแต่ถ้าเกิดคุณไปต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศอันนี้จะทำให้ชาวกันลัคนากันรุ่งพุ่งแรงนะแล้วดาวพฤหัสบดีก็ไปอยู่ในภพเรือนความสำเร็จเป็นตำแหน่งธรรมเกณฑ์ด้วยจึงทำให้ชาวกันนั้นเด่นในเรื่องของต่างประเทศแบบสุดๆนะครับเด่นมากๆเด่นสุดๆเลยนะครับมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเกิดขึ้นทำให้ชาวกันแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะครับนะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะเพราะว่าสุภะหมายถึงต่อยอดหมายถึงพัฒนานะครับรวมถึงเรื่องการเงินด้วยจึงทำให้การพลิกผันแบบเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงไปรูปแบบที่ transformation ไปแบบชาวกันลัคนากันอาจจะแบบอึ้งเหมือนกันว่าตัวเองมาถึงณจุดนี้ได้อย่างไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่นะทีนี้ การงานใช่ไหมครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จแต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังอยู่เล็กๆน้อยๆตรงที่ว่า รายละเอียดนะครับทำอะไรต้องรอบคอบต้องมีรายละเอียดมากขึ้นหน่อยนะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวการงานไปตกในเรือนมรณะจึงทำให้ชาวกันบางทีอาจจะดูทำอะไรแล้วมันผิดพลาดนะครับแล้วให้เราต้องกลับไปแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านั้นแต่มันก็จะเติบโตพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกันลัคนากันคือราศีมีนของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรนะครับออกจากราศีเมษแล้วไปอยู่ในราศีพฤษภเนาะเป็นตำแหน่งธรรมเกณฑ์ ธรรมเกณฑ์เนี่ยหมายถึงคันลองคองธรรมนะครับหมายถึง ความสำเร็จหมายถึงการต่อยอดการพัฒนาหมายถึงความสุขความสมหวัง เมื่อดาวคู่ครองคนรักไปอยู่ในเรือนความสำเร็จชาวกันลัคนากันก็จะได้ลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ดีกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากดวงของชาวกันที่ดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่เนี่ยตกในเรือนมรณะมา1ปีทำให้ชาวกันนั้นอาจจะมีปัญหาในอดีตแต่ว่าตอนนี้คุณจะเปลี่ยนแปลง transformation ไปในทิศทางที่ดีแบบก้าวทวีคูณทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีอนาคตที่ดีบางคนอาจจะมีงาน วิวาห์งานสมรสแบบ เขาเรียกว่าดีละหมายถึง ฟ้าแลบอะสายฟ้าแลบแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามีท้องหรอกนะครับแต่หมายถึงว่า ปุบปับฉับพลันนะครับนะใครโสดจะได้คู่แบบปุบปับฉับพลันมาอาจจะเป็นคนต่างประเทศต่างจังหวัดนะครับอะไรแบบนี้หรือจะเป็นคนไทยแต่ไปเรียนต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศแล้วกลับมาแล้วเจอกันพบรักปิ๊งรักแบบไม่คาดฝันนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อยอดและพัฒนาดีมากๆดังนั้นเนี่ยเป็นโอกาสคิวทองของชาวกันแล้วก็ลัคนากันสุดๆเลยที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์มีโอกาสที่จะมีการมั่นหมายงานแต่งงานได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นยินดีกับชาวกันด้วยนะครับแต่ ยังมีอีกหนึ่งนัยยะที่ต้องระมัดระวังเล็กน้อยคือชาวกันย์ลัคนากันย์ยังมีดาวราหูและดาวอังคารยังร่วมกลุ่มเป็นเขาเรียกว่าดาวคู่ธาตุลมอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาคุณอยู่อาจจะยังทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์นั้นต้องใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆทำการที่ดาวคู่ธาตุลมน่ะมันอยู่ในราศีภพเรือนตรงกันข้ามชาวกันย์อาจอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับแล้วอย่าใช้อารมณ์นะเพราะเป็นดาวคู่ธาตุลมอาจจะใช้อารมณ์เกินไปให้ชาวกันย์ลัคนากันย์ปล่อยวางค่อยๆคิดค่อยๆทำเพราะดาวคู่ของคุณกำลังจะมีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จอย่าให้เสียการก่อนนะครับให้เราพิเคราะห์พิจารณาเรียนรู้และ ทำความเข้าใจกันให้มากกว่านี้แล้วความรักของคุณจะลงเอยกันได้ในทิศทางที่ดีแบบก้าวทวีคูณเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ